Tecno ก็มีจอพับ สาม ทบครับ คอนเซปต์ใหม่พับเหมือนแผ่นโบชัวจออยู่ด้านในทั้งหมด ถ้ากางออกมาข้างในจะได้หน้าจอขนาด เก้าจุดเก้าสี่ นิ้ว ก็คือเกือบ สิบ นิ้วอ่ะ แล้วก็จะมีการใช้กลไกพับ สอง จุดครับ จุดแรกคือส่วนขวาใช้เป็นกลไกพับจอโค้งแบบหยดน้ำ อันนี้มีในมือถือจอพับรุ่นอื่นทั่วไป ส่วนอีกจุดเป็นกลไกพับแบบช่องว่างกว้างๆ เพราะว่าต้องเว้นพื้นที่ให้ตัวเครื่องอีกฝั่งสอดเข้ามาได้ และเขาก็บอกด้วยว่ามีกลไกล็อกอัตโนมัติเพื่อความแน่นหนาด้วย วิธีพับแบบนี้น่าจะช่วยให้ไม่งงพับผิดด้านนะครับ แล้วก็จะไม่มีส่วนของจอที่อยู่ตรงขอบเวลาพับด้วยทำให้จอปลอดภัยมากกว่า อันนี้จะต่างกับ Huawei Mate เอ็กซ์ ที ที่จะพับแล้วเป็นตัว Z เนาะ ซึ่ง Tecno เขาก็บอกว่าตัวเครื่องเขาบางกว่าด้วยครับ เวลาพับเนี่ยหนาแค่ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า มิล ส่วนของ Huawei คือ สิบสองจุดแปด มิล สเปคที่เหลือก็บอกว่ามีแบตที่ใหญ่กว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าไม่ได้บอกตัวเลขเป๊ะๆมีกล้องหลัง สาม ตัวครับ อยู่ตรงแผ่นกลางของมือถือพอดี วัสดุก็ทำมาจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง กับแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรง เพื่อนๆว้าวกับมือถือพับสามทบกันไหมครับ และชอบเรื่องมือถือกดติดตามรอยแซน